รับสายทางบ้านกันครับที่เบอร์ 096 423 9654 สวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ครับผมสอบถามหน่อยครับช่าง
ครับ
พอดีของผมเป็น Honda Jazz ตัวปี06อะครับเครื่องDSI
ครับ
เกียร์7 speed อะครับ
ครับ
รบกวนสอบถามนิดนึงว่ามันต้องใช้น้ำมันเกียร์ATF หรือว่า CVTF ครับ
CVT ครับ7 speed ที่ผมเขียนว่า7 speed เป็นน้ำมันเกียร์ CVT ครับใช้น้ำมันเกียร์ CVTF นะครับ
อืม ผมเคยดู ผมเคยดูคลิปช่างอยู่ครับเพราะว่าจุกของผมมันเป็น ATF ไงครับ
ครับต้องใช้เป็นเกียร์ CVTF ครับผม
อ๋อสอบถามอีกนิดนึงครับพอดีของผมมันจะเป็นคอยรั่วอะครับมันจะมีเสียงจืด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 อยู่หน้าเครื่องอะครับ
ได้ครับ ต้องตรวจเช็คนะครับอาการ สะดุดกระตุกด้วย นะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใน ขณะที่คุณเข้าตำแหน่งเกียร์ดี มันจะมีอาการกระพือด้วยนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับ
IDSI จะมี คอยอยู่8ตัว เครื่องยนต์เป็น 4สูบนะครับ
ครับผม ครับ
มีคอยจุดระเบิดอยู่8ตัว8หัวฉีดนะครับ
ครับผม
ครับผมครับ มีตัวสั้น 4 ตัวตัวยาว4ตัวตัวนี้นะ
ขอบคุณมาก
ลองให้ช่างเขาถอดมาตรวจเช็คดูก่อนนะครับ
อ๋อผมต้อง
หัวเทียนและคอยจะมีอาการสะดุดกระตุกนะครับ
อ๋อ ครับของผมจะมีอาการสะดุดกับกระตุกนี่แหละครับ
ดูหัวเทียนกับคอยจุดระเบิดครับ2ตัวนี้นะครับ
เพราะครับครับครับ
เบื้องต้นดูก่อนนะครับ
ครับ
โอเคมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีสอบถามนะครับขอบคุณมากครับผม
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับอาการสั่นสะดุดกระตุกนะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็อาจจะถึงขั้นเบาดับนะครับก็สำหรับท่านผู้ใช้รถ ในตระกูล Honda Jazz เครื่อง IDSI นะครับ